สมมติว่าเรากำลังจะเริ่มธุรกิจกับเพื่อนสนิทนะคะ ทุกอย่างดูดีหมดเลย แผนธุรกิจก็พร้อม เงินทุนก็มี แต่เคยมีใครคิดบ้างไหมคะว่าพลังงานที่เรามองไม่เห็นระหว่างหุ้นส่วนกันเองเนี่ย อาจจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จ หรือความล้มเหลวของธุรกิจได้เลย ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ชี้ว่า จุดเริ่มต้นของการปรับจูนพลังงานที่ว่าอาจจะอยู่ที่สิ่งที่เราเห็นกันทุกวันอย่างโลโก้ของบริษัทนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ มันเป็นแนวคิดที่เปลี่ยนมุมมองการออกแบบโลโก้ไปเลยนะ คือจากเดิมที่เราจะคุยกันเรื่องสีสันรูปทรง หรือความหมายที่สื่อถึงตัวผลิตภัณฑ์ตรงๆ แต่แหล่งข้อมูลชุดนี้กำลังบอกเราว่า โลโก้ที่ดีตามศาสตร์ความเชื่อโบราณอย่างฮวงจุ้ยเนี่ย ควรจะสะท้อนและส่งเสริมพลังงานประจำตัวของผู้ก่อตั้งด้วยครับ
พลังงานประจำตัว
ครับ ซึ่งคำนวณจากวันเดือนปีเกิดของพวกเขาเลย
โหเป็นแนวคิดที่ต่างออกไปจริง ๆ นะคะ ฟังดูเหมือนเอาเรื่องที่ส่วนตัวมาก ๆ มาผูกกับเรื่องธุรกิจ งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า หลักการเบื้องหลังที่ข้อมูลนี้อธิบายไว้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะถูกนำมาใช้จริง ๆ เพื่อสร้างความสำเร็จให้ธุรกิจได้ยังไง โอเคค่ะ งั้นเริ่มจากแก่นของเรื่องนี้ก่อนเลย ที่บอกว่าหุ้นส่วนแต่ละคนมีพลังงานประจำตัวที่มาจากวันเดือนปีเกิด พลังงานที่ว่านี้มันคืออะไรเหรอคะ หน้าตาเป็นแบบไหน
คืออย่างนี้ครับ ในข้อมูลเขาจะอิงกับศาสตร์ที่เรียกว่าเบญจธาตุ
เบญจธาตุ
ครับ มันเหมือนการแบ่งบุคลิกภาพเชิงพลังงานของคนเราออกเป็น 5 กลุ่มหลักๆ
อ๋อ ที่มีดินน้ำลมไฟอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
เกือบถูกครับ จะเป็นไม้ ไฟ ดิน ทอง แล้วก็น้ำครับผม โดยเชื่อว่าพลังงานของแต่ละธาตุก็จะส่งผลต่อวิธีคิด การตัดสินใจ แล้วก็การขับเคลื่อนธุรกิจในรูปแบบที่แตกต่างกันไป
เติบโตเร็วเหมือนต้นไม้ หรือถ้าเป็นธาตุดินก็น่าจะเน้นความมั่นคงเหมือนพื้นดิน แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย ในข้อมูลอธิบายไว้ชัดเจนมาก อย่างที่คุณว่ามาเลยครับ ถ้าเป็นธาตุไม้เนี่ย จะเป็นพลังแห่งการเติบโต การริเริ่มสร้างสรรค์ เหมาะกับธุรกิจที่ต้องการนวัตกรรมใหม่
อืมอืมอืม
ๆ ส่วนธาตุไฟก็คือพลังงานล้วนๆ ความกระตือรือร้น การตลาด การสร้างชื่อเสียงให้โด่งดัง เหมือนเปลวไฟ
ค่ะ
ธาตุดินคือความหนักแน่น ความน่าเชื่อถือ ความมั่นคง แล้วก็ธาตุทองจะเกี่ยวกับความเฉียบคม การบริหารจัดการ การเงิน ความมั่งคั่ง
แล้วธาตุน้ำล่ะคะ
สุดท้ายธาตุน้ำคือความยืดหยุ่น การสื่อสาร การปรับตัว เหมือนสายน้ำที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันได้
แล้วแบบนี้มันมีธาตุไหนที่ดีกว่าสำหรับการทำธุรกิจไหมคะ หรือว่าทุกธุรกิจควรจะมุ่งไปทางธาตุทองเพื่อความมั่งคั่งอย่างเดียวเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ สิ่งที่น่าสนใจคือข้อมูลนี้ไม่ได้บอกว่ามีธาตุไหนดีกว่ากันเลยนะ แต่เน้นว่าต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับธรรมชาติของธุรกิจและตัวตนของผู้นำ
อ๋อ เหมาะสม
ใช่ครับ เช่น ธุรกิจ Tech Startup ที่ต้องการโตเร็วมากๆ การใช้พลังของธาตุไม้ย่อมเหมาะสมกว่าธาตุดิน
เพราะธาตุดินจะเน้นความมั่นคงแบบค่อยเป็นค่อยไป
ถูกต้องครับ เอาพลังธาตุดินไปใส่ในสตาร์ทอัพก็อาจทำให้ธุรกิจโตไม่ทันคู่แข่งได้ ในทางกลับกัน ถ้าเป็นธุรกิจธนาคารหรือประกันภัย การใช้พลังธาตุไฟที่ดูหวือหวาเกินไป ก็อาจทำลายความน่าเชื่อถือได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องหาความสอดคล้องกันระหว่างพลังงานของผู้นำกับทิศทางของธุรกิจ แต่ว่าในชีวิตจริงธุรกิจส่วนใหญ่ไม่ได้มีเจ้าของคนเดียวนี่คะ พอมีหุ้นส่วนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน เรื่องพลังงานนี่มันจะตีกันไหมคะ
<laughs> ประเด็นนี้ซับซ้อนและน่าสนใจมากครับ ในข้อมูลชี้ให้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงบ่อยๆ เลย คือเวลาเรามีหุ้นส่วนหลายคน เราจะยึดพลังงานของใครเป็นหลัก
นั่นสิคะ
หลักการเบื้องต้นเลยนะ คือให้ดูที่ผู้มีอิทธิพลสูงสุด ซึ่งส่วนใหญ่มักจะหมายถึงผู้ที่ถือหุ้นมากที่สุด
อ๋อ
เช่น คนหนึ่งถือ 60%อีกคนถือ 40%ก็จะยึดพลังงานของคนแรกเป็นหลักครับ
แต่ในความเป็นจริงคนที่ถือหุ้นเยอะสุดอาจจะไม่ใช่คนที่ลงมาบริหารงานหลักก็ได้นี่คะ อย่างธุรกิจครอบครัวที่บางทีก็ใช้ชื่อคนหนึ่งจดทะเบียน แต่คนที่ตัดสินใจจริง ๆ คืออีกคนหนึ่ง แบบนี้จะทำยังไงล่ะคะ
ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่มันลึกซึ้งกว่าแค่การเลือกคนใดคนหนึ่ง ในข้อมูลแนะนำว่า แทนที่จะเลือกพลังงานของคนเดียว เราต้องมองภาพรวมของความสัมพันธ์เชิงพลังงาน ระหว่างผู้มีอำนาจตัดสินใจหลัก แล้วออกแบบโลโก้ ให้ทำหน้าที่เป็นตัวกลางสร้างสมดุลให้พวกเขาครับ
ตัวกลางสร้างสมดุล หมายความว่ายังไงคะ คือเอาพลังของทั้งสองคนมารวมกันอย่างละครึ่งเหรอ
ไม่ใช่แค่การผสมกันแบบ 50-50 ครับ แต่มันคือการหาธาตุส่งเสริมครับ
ธาตุส่งเสริม
ครับผม เช่น สมมุติว่าหุ้นส่วนคนหนึ่งเป็นธาตุไฟ คือเป็นคนมีวิสัยทัศน์ มีพลังขับเคลื่อนสูงมาก แต่อาจจะใจร้อนไปหน่อย
ค่ะ
ส่วนอีกคนเป็นธาตุไม้ คือเป็นนักวางแผนเก่ง ชอบคิดค้นอะไรใหม่ๆ แต่ขาดแรงผลักดัน ตามหลักเบญจธาตุแล้ว ไม้จะเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว หมายความว่าโลโก้ไม่ควรจะแค่มีทั้งไม้และไฟ แต่ควรจะออกแบบมาในลักษณะที่พลังของธาตุไม้จากหุ้นส่วนนักวางแผน ไปช่วยส่งเสริมหรือเป็นเชื้อเพลิงให้พลังธาตุไฟของหุ้นส่วนนักลงมือทำให้ไฟนั้นลุกโชนอย่างมีทิศทาง ไม่ใช่เผาไหม้ไปเรื่อยเปื่อย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการใช้โลโก้เป็นเครื่องมือในการจัดทัพพลังงานภายในองค์กร ให้พลังของผู้นำแต่ละคนส่งเสริมกัน ไม่ใช่ขัดแย้งกัน
อืม
ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างหุ้นส่วน แล้วก็ทำให้การตัดสินใจทางธุรกิจราบรื่นขึ้นมากครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเริ่มฟังดูเป็นเรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการองค์กรมากกว่าเรื่องความเชื่อแล้วนะคะเนี่ย ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามต่อไปว่า แล้วเราจะใช้หลักการนี้เพื่อตั้งเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมให้ธุรกิจได้ยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ เพราะสิ่งที่ข้อมูลนี้เน้นย้ำคือ โลโก้ไม่ได้เป็นแค่ภาพสะท้อนตัวตนของผู้ก่อตั้ง แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ใช้กำหนดทิศทาง และขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้ด้วย
เดี๋ยวนะคะ ถ้าดิฉันเข้าใจไม่ผิด นี่หมายความว่าโลโก้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ที่ออกแบบครั้งเดียวแล้วจบ แต่เราสามารถปรับจูนมันให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัทในแต่ละช่วงเวลาได้เหรอคะ
ใช่ครับ มุมมองนี้คือการเปลี่ยนสถานะของโลโก้ไปเลย จากเดิมที่เป็นตราสัญลักษณ์คงที่ กลายเป็นเครื่องมือบริหารเชิงกลยุทธ์ครับ
โห
ในข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า ถ้าช่วงนั้นเป้าหมายหลักคือการขยายธุรกิจ ต้องการการเติบโตอย่างรวดเร็ว โลโก้ก็ควรถูกออกแบบให้มีพลังของธาตุไม้และธาตุไฟเข้ามาเสริม
ค่ะ
แต่ถ้าบริษัทต้องการสร้างความมั่นคง ต้องการความน่าเชื่อถือ ก็ควรเน้นใช้พลังของธาตุดินและธาตุทอง
และถ้าอยากได้ลูกค้าเยอะๆล่ะคะ
หากกลยุทธ์หลักคือการสร้างเครือข่ายหรือดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ก็ควรใช้พลังของธาตุน้ำที่เน้นการสื่อสารและความสัมพันธ์เป็นหลักครับ
ฟังดูน่าสนใจมาก แต่ก็มีคำถามตามมาเหมือนกันนะคะว่า ถ้าเราต้องปรับโลโก้ทุกครั้งที่เปลี่ยนกลยุทธ์หลัก มันจะไม่สร้างความสับสนให้ลูกค้าเหรอคะ การรีแบรนด์แต่ละครั้งนี่เรื่องใหญ่มากเลยนะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ ในทางปฏิบัติแล้ว การปรับจูนที่ว่านี้ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการยกเครื่องโลโก้ใหม่ทั้งหมดเสมอไป
อ๋อ ไม่ต้องทำใหม่หมด
ไม่จำเป็นครับ มันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบเล็กๆ น้อยๆ ที่คนทั่วไปอาจไม่สังเกตเห็น แต่ในทางพลังงานถือว่ามีความหมาย
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การปรับโทนสีเล็กน้อย การเปลี่ยนความโค้งมน หรือความแหลมคมของเส้นสายบางส่วน หรือแม้แต่การเพิ่มสัญลักษณ์เล็ก ๆ เข้าไปในองค์ประกอบเดิม เพื่อดึงพลังงานของธาตุที่ต้องการเข้ามาเสริมในช่วงเวลานั้นๆ ครับ
อ๋อ เป็นการปรับแบบละเอียดอ่อนมากกว่าการรีแบรนด์ครั้งใหญ่
ใช่ครับ
โอเค แบบนี้ค่อยสมเหตุสมผลหน่อยค่ะ แสดงว่ามันเป็นเครื่องมือสำหรับคนภายในองค์กรมากกว่าที่จะเป็นการสื่อสารกับลูกค้าโดยตรง เหมือนกับเป็นเข็มทิศพลังงานที่ช่วยนำทางทีมบริหารไปในทิศทางเดียวกัน
มองแบบนั้นก็ได้ครับ และยังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ผู้เขียนข้อมูลชุดนี้ให้ความสำคัญมาก คือการมองว่าโลโก้ที่ออกแบบอย่างถูกต้อง ไม่ใช่แค่ช่วยสร้างโอกาส แต่ยังช่วยลดอุปสรรคทางธุรกิจได้ด้วย
ลดอุปสรรค หมายถึงแก้ปัญหาที่มีอยู่แล้วได้ด้วยเหรอคะ
ตามกรอบแนวคิดนี้เป็นเช่นนั้นเลยครับ ในข้อมูลยกตัวอย่างธุรกิจที่ประสบปัญหาเรื้อรัง เช่น ขาดสภาพคล่องทางการเงินบ่อยๆ ทั้งที่ยอดขายก็ดี
อืม มีเยอะเลยนะคะแบบนี้
หรือมีปัญหากับคู่ค้าเดิมๆ ซ้ำๆ หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งภายในองค์กรไม่จบสิ้น ศาสตร์นี้มองว่าปัญหาที่จับต้องได้เหล่านี้ อาจมีรากฐานมาจากพลังงานที่ไม่สมดุลภายในองค์กรครับ
เหมือนกับว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในโลกความจริง อาจจะมีต้นตอมาจากความไม่ลงตัวของพลังงานที่มองไม่เห็น
ใช่ครับ ซึ่งการออกแบบโลโก้โดยใช้ดวงของหุ้นส่วนเข้ามาช่วย จะเปรียบเสมือนการจัดระเบียบพลังงานภายในองค์กรใหม่
จัดระเบียบพลังงาน
ครับ เหมือนเราจัดบ้านรกๆให้เข้าที่เข้าทางตามหลักฮวงจุ้ย เพื่อเปิดรับพลังงานดีๆ เข้ามา การปรับโลโก้ให้สมดุลก็คือการทำสิ่งเดียวกัน แต่เป็นการจัดพลังงานของบริษัท ผ่านสัญลักษณ์ที่เป็นหน้าเป็นตาที่สุดนั่นเอง
งั้นผลลัพธ์ที่คาดหวังได้ก็คือ เมื่อพลังงานภายในองค์กรสมดุลแล้ว ความขัดแย้งก็จะลดลง การทำงานก็จะราบรื่นขึ้น และในขณะเดียวกัน พลังงานที่ดีจากภายนอก ก็จะเริ่มดึงดูดโอกาสทางธุรกิจ และลูกค้าที่ใช่จากภายนอกเข้ามาด้วย มันคือการแก้ปัญหาจากรากฐานเชิงพลังงานเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ มันคือการมองโลโก้ในฐานะจุดศูนย์รวมพลังงานของทั้งองค์กรที่มีผลกระทบทั้งต่อคนภายในและโอกาสภายนอก เป็นการวางรากฐานให้สอดคล้องกับแผนธุรกิจเลย
พอได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ทำให้เห็นเลยค่ะว่า แนวคิดเรื่องการออกแบบโลโก้ ตามพื้นดวงของหุ้นส่วนเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และมีกลยุทธ์ซ่อนอยู่เยอะมาก ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามหรือการเลือกสีมงคลแบบผิวเผิน แต่เป็นการวางโครงสร้างพลังงานของทั้งองค์กร ให้สอดคล้องกับตัวตนและวิสัยทัศน์ของผู้นำเพื่อส่งเสริมธุรกิจในระยะยาวจริง ๆ
ครับ และมันก็ทิ้งประเด็นที่น่าสนใจและเราขุบคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้ด้วยนะ ในเมื่อพลังงานของผู้ก่อตั้งมีความสำคัญต่อ DNA ของโลโก้มากขนาดนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากๆว่า แล้วถ้าในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้ถือหุ้นคนสำคัญล่ะครับ หรืออาจจะมีหุ้นส่วนใหม่ที่มีพลังงานธาตุแตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิงเข้ามา ตามหลักการนี้แล้วโลโก้ของบริษัทนั้น ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือวิวัฒนาการตามไปด้วยหรือไม่ เพื่อรักษาสมดุลทางพลังงานขององค์กรให้เดินหน้าต่อไปได้